อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
นักเตะแพ็คเขียวสัปดาห์นี้แลกใครดีแลกยังไงดูคลิปนี้จบมีคำตอบทุกคนสวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับทุกสัปดาห์สำหรับ kaling ที่จะมาอธิบายแล้วก็แนะนำนักเตะที่ควรน่าแลกน่าใช้งานสำหรับแพ็คเขียว Player of the Week สัปดาห์นี้นะมากันก่อนเลยคือเข้าเรื่องเลยคือแลกตัวไหนก่อนดีนะหลายคนน่าจะพอรู้วิธีการทำและสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการทำว่าจะแลกตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับจะมีสอนนักเตะทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ11 คนนะครับผมจะแนะนำแค่ตัวที่ผมคิดว่าน่าใช้งานนะย้ำว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่ผมคิดว่าน่าใช้งานนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดประมาณ5คนนี้นะที่ผมจะแนะนำอันดับ1เป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นนอกจากอาวาเลส52นะครับ <laughs> อาวาเลสนะผมให้เป็นอันดับ1เลยนะครับ อันดับ1เลยนะเก่งมากครับค่าพลังดูดีมากครับสำหรับอาวาเลสนะครับเป็นตัวหนึ่งที่สมมุติเราเปิดไม่ได้เราควรแลกเอามาไว้ใช้งานนะครับสำหรับฮูเลียนอาวาเลสร่างนี้ playstyle Deep Lying skill ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วครับอันดับ1ร่วมนั่นก็คือทางด้านกาเบรียลมากาเยสครับของอาร์เซนอลปืนใหญ่อาร์เซนอลกองหลังรายนี้นะครับใครที่ไม่มีร่างม่วงร่างก่อนหน้านี้นะครับ playstyle Destroy เอาไปยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดโคตรเก่งครับบอกเลยมีความเร็วลูกกลางอากาศดีค่าพลังเกมรับดีครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าสนใจครับสำหรับทางด้านกาเบรียลมากาเยสครับ แจ่มแมวแจวเรือครับตัวต่อไปครับเป็นอันดับ3แล้วกันนะผมอันนี้จะเป็นอันดับ1ร่วมนะแต่ผมให้เป็นอันดับ2ไว้ก่อนแล้วกันอันดับ3นะผมจะให้เป็นทางด้านไมค์เมยองครับผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ นี่ ไมค์เมยองนะค่าพลังถือว่าเฟี้ยวฟ้าวล่างดีกว่าร่างที่ X กับทางด้านยูอะไรนะยูกิด้วยนะสำหรับไมค์เมยองค่าพลังนะครับผมว่าน่าสนใจครับสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้เดี๋ยวมารีวิวให้นะครับว่าเหนียวไม่เหนียวติดตามไม่ได้นะใครที่รอดูรีวิว3ตัวนี้นะเดี๋ยวรีวิวให้นะครับและอันดับ4ร่วมนะก็คือผมให้2คนนี้นะครับอันดับ4นะ เวลเบกแล้วก็NKT นะครับนี่นะครับอันดับ4นะถ้าใครสมมุติว่าดวงดีเปิดได้แบบกาเบรียลอาวาเลสไมเมยองแล้วไม่รู้จะแลกตัวไหนดีผมแนะนำเป็น2ตัวนี้นะครับเฮ้ย3ตัวดิมี3ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยตัวนี้สายเปิดโมงเกือบมองข้ามไปนะครับตัวนี้สายเปิดโมงไม่ควรพลาดนะครับใครที่เป็นสายเปิดโมงตัวนี้ได้อีก1ตัวนะนี่ นะครับนี่เกือบลืมขอโทษนะคนดูนี่ประมาณนี้นะจะมีทั้งหมดประมาณ6ตัวนะครับใครสายเปิดโมงผมเลยเชียร์เลยครับสูง2เมตรเวลเบกก็ได้ feel แบบ คิดถึงตำนานแมนยูNKT นี่ก็สำหรับคนที่แบบเด็กผี นะครับส่วน เอ็นเคทีทำไมถึงบอกเด็กผีก็ซัดลิเวอร์พูลมาเนาะตอนนี้ก็เด็กบาซ่านะครับ <laughs> เอาเลสนี่ก็เด็กบาซ่านะครับ ก็ลองเอาไปแลกลองไปใช้งานกันดูนะอันนี้ก็จะเป็นนักเตะที่ผมแนะนำให้แลกสำหรับสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับมาวิธีการที่จะรับเหรียญแลกทำยังไงพี่บางคนไม่รู้เป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งหัดเล่นนะครับก็คือเงื่อนไขง่ายๆครับเราต้องเปิดแพ็คเนี้ยนะครับแพ็คข้างๆกันเนี่ยเลื่อนมาเนี่ยต้องเปิดให้ครบ4ครั้งครับถึงจะแลกได้พี่แต่มันจำกัดเปิดได้แค่3ครั้งไม่ใช่หรอเราต้องไปเล่นกิจกรรมเปิดฟรี1ครั้งครับถึงจะมาเปิดละถึงจะรวมกันเป็น4นะมันจะมีเปิดฟรี1ครั้งเปิดเสียทองอีก3ครั้งนะทำให้เราต้องเปิด4ครั้งนะถึงจะแลกได้พี่แล้วรับตรงไหนง่ายๆครับออกมาที่หน้าโฮมเราแบบปกติครับเข้ามาที่ภารกิจครับนี่ตรงนี้นะ แล้วเราเลื่อนมาตรงนี้ครับเพื่อนๆเลื่อนมาตรง นี้ครับนี่ นะครับผมแล้วเราก็มารับตรงนี้นะเอาพี่แต่ผมยังมาหาครั้งที่4ไม่ได้มันต้องไปเล่นตรงไหนก็คือไปเล่นกับบอทครับง่ายๆเลยเข้าไปที่แมทครับนี่ตรงหัวผมเลยนะสีฟ้าเนี่ยแมทครับแล้วเราก็เข้าโหมดอีเวนต์ครับนี่อีเวนต์ที่เป็นรูปบรูโน่แฮร์รี่แม็กไวร์นะครับแล้วก็อามัดเดียโลนะแล้วก็เข้าโหมดนี้เหมือนเดิมครับโหมดแฮร์รี่แม็กไวร์บรูโน่เนี่ยก็คือ VSAI นะครับแล้วเลื่อนมานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะนี่โหมดนี้เลยนะครับนี่ถ้าเราเล่นเสร็จเนี่ยเราจะได้ตัวนี้ไปเปิดฟรี1ครั้งก็คือเงื่อนไขง่ายๆครับสะสมแต้มให้ครบ 3,000 นะครับนะนี่เงื่อนไขง่ายๆเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็จะได้ไปเปิดฟรี1ครั้งนะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าเปิดได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเล่นแลกตัวไหนกันบ้างใช้งานตัวไหนแล้วเฟี้ยวอยากให้รีวิวเป็นพิเศษคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวถ้าผมเปิดได้เดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับว่าตัวไหนแบบแจ่มแมวขนาดไหนน่าใช้งานขนาดไหนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเดี๋ยวมาอธิบายให้อีกทีนะครับว่าตัวไหนน่าแลกตัวไหนน่าใช้งานอีกนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม